ค่ะเด้อกินข้าวยามแลงค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวกับตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะที่เก่าพี่น้องค่ะที่เก่าเวลาเดิมพี่น้องค่ะกินตำบักหุ่งแบบเก่าๆของแบบอีสานอีสานคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเนาะกินกับหยังล่ะกับไก่ทอดพี่น้องค่ะที่เก่าเวลาเดิมพี่น้องค่ะเออเพิ่มเติมคือความอร่อยเนาะกินข้าวกับตำบักหุ่งกับพี่น้องค่ะกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวกล้องเก่านี่แหละค่ะเนาะ มาค่ะมาลงมือกินนำกันค่ะตำบักหุ่งแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะเนาะ สวัสดีจ้าพ่อพี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวกับตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะตำบักหุ่งกับทอดไก่ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้หิวข้าวค่ะก็เลยสิกินข้าวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่กินเส้นเด้อพี่น้องค่ะหิวข้าวบ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้วค่ะตำบักหุ่งกับกับทอดไก่ค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละเนาะ มื้อนี้บ่ตำหลายค่ะพี่น้องค่ะตำนิดหน่อยค่ะตำพอกินเบิดนี่นะพี่น้องค่ะเนาะบ่ตำต้องตำหลายดอกเพราะว่ากินข้าวพอกินข้าวก็กินหลายบ่ได้อยู่แล้วไงก็เลยตำนิดเดียวค่ะ มานี่แหละค่ะเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งตำบักหุ่งก่อนพี่น้องค่ะใส่บักกอกเด้อพี่น้องค่ะเห็นบ่นี่ ตำถ้วยเดียวค่ะ นี่แหละเนาะ ตำบักหุ่งถ้วยหนึ่งค่ะ นี่ก็ไก่ทอดค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะไก่ทอดสามชิ้นค่ะ เอามากินนำกันเลยเด้อค่ะเด้อเห็นดีบ่คะเอาประมาณนี้แหละเนาะ ข้าวยังล่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวค่ะ วันนี้หิวข้าวบ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้วปกติก็กินแต่ขนมเส้นนะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะเนาะ ข้าวเหนียวค่ะ โอ้ยพี่น้องค่ะจกบายแล้วเด้อนี่ข้าวเหนียวหิวข้าวแห้งนะ เอามากินกันเลยเด้อค่ะเด้อกินน้ำก่อนค่ะ อืม โอ้ยมีแห้งท้องพี่น้องค่ะ ไม่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้วค่ะหิวข้าวเนาะ จ้ำน้ำก่อนเด้อพี่น้องค่ะจ้ำน้ำตำบักหุ่งก่อน โอ้ยคักเนาะ อืม โอ้ยเปรี้ยวได้ใจพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งใส่บักกอกค่ะ โอ้ยเปรี้ยวสาใจได้ใจเลยค่ะมามามา นี่ อืม ผักใบเขียวตามเคยพี่น้องค่ะ ผักแล้วแต่สิมีเนาะ เอามาไว้ทั้งพี่ กินตามมีพี่น้องค่ะ มันแซ่บแบบนี้นะก็เลยกินแบบนี้ค่ะ มื้อนี้ตำปลาไหลเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่ากินเขา อืมแซ่บครับ ถ้ากินขนมเส้นนี่ตำหลายกว่านี้เพราะว่ากินขนมเส้นเยอะนะพี่น้องคะ กินข้าวก็กินบ่ค่อยได้เยอะ ส่ำนี้ก็พอแล้วนะบ่ได้ต้อนบักกอกเขาอยู่ไสเราสิได้จำจักบาทโอ้นี่ไง โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง นี่ สมแซ่บพี่น้องขาสมบักกอก แซ่บแซ่บเอาไว้จะจำ โอ้ยเนาะกินฮอดป่นกุ้งเนาะพี่น้องขาบักกอกนี่นะอืม อืมจกต่อ สมแซ่บสมหวานพี่น้องค่ะ ไก่ค่ะไก่ทอดค่ะทอดเอาเองเด้อค่ะเด้อทอดเอาเองค่ะ อืม กรอบนอกกรอบไอ้กรอบนอกนุ่มในพี่น้องค่ะเนาะ อืม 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 เห็นไหมเนี่ย ขาวจั๊วะเลย กรอบนอกนุ่มใน บ่มักแข็งๆนะพี่น้องค่ะเห็นป่ะเนี่ย อืม อืม <coughs> สมๆหวานๆพี่น้องค่ะประกอบ อืม ปั่นที่สามพี่น้องค่ะ <coughs> แซ่บแซ่บมาเด้อ มื้อนี้บ่ตำหลายตำพอกินเบิด อืม ฮ้อนแล้วพี่น้องค่ะ นี่ตำเผ็ดคือเก่า กินข้าวรอบดึกคือเก่าพี่น้องค่ะมักกินข้าวยามมื้อคืน ตอนไก่พี่น้องค่ะ ทอดไก่กินกับเข้ากันอยู่ อืม อืม อืมแซ่บคักแซ่บแน่มาเด้อค่ะเด้อ อืม อีกคำหนึ่งพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวอิ่มไวพี่น้องค่ะแต่กินขนมเส้นบ่ทันได้อิ่มเด้เนี่ย กินข้าวก็อิ่มไวพี่น้องค่ะ ถ้ากินขนมเส้นกินหลายกว่านี้ อิ่มแล้วรู้สึกว่าอิ่ม อืม อิ่มแล้วพี่น้องขาบ่ไหวแล้ว กินข้าวได้แค่นี้ค่ะ การันตีว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อถ้าแม่นขนมเส้นเนี่ยกินเบิดแล้วค่ะพี่น้องขาบ่เหลือแล้วเนาะอันนี้กินข้าวว่ากินหลายนะพี่น้องขาเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องขาตำบักหุ่งใส่บักกอกเด้อค่ะเด้อ